ในเขตแคว้นเมืองสู้ใกล้ๆกับแม่น้ำปางมีน้ำตกใหญ่อยู่แห่งหนึ่งน้ำไหลแรงพุ่งลงมาจากหน้าผา เบื้องล่างเป็นแก่งหินกว้างรองรับสายน้ำที่ฉ่ำเย็นผู้คนที่ไปเห็นหรือไปเที่ยวต่างบอกกันด้วยความชื่นชมว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามแต่ในขณะเดียวกันผู้ที่มาท่องเที่ยวซึ่งมาแล้วก็จากไปไม่ค่อยจะได้รับรู้ว่าเบื้องหลังความสวยงามอย่างมหัศจรรย์นั้นมีอาถรรพ์ลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวแฝงเร้นอยู่นั่นคือมักจะมีผู้คนชายหญิงตกลงไปจมน้ำตายเป็นประจำทุกปีปีละหลายๆคนลักษณะที่ตกลงไปตายก็มีหลายประการคนที่รอดชีวิตมาได้ต่างเล่าไว้ดังนี้ว่า 1. ลื่นตกลงไปกระแทกกับโขดหินแล้วกลิ้งลงจมน้ำคนที่รอดมาได้บางคนเล่าว่าขณะที่ยืนอยู่เพลินๆจะเห็นคล้ายมีคนพุ่งวูบเข้ามาผลักให้เสียหลักล้มลื่นกลิ้งตกลงไป 2. บางคนที่เล่นน้ำอยู่จะเกิดอาการคล้ายมีมือเย็นๆแข็งแรงมาดึงเท้าดึงขาให้จมลงจนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ 3. บางคนก็เล่าว่าจู่ๆกระแสน้ำแรงก็พุ่งถาโถมลงมาจากหน้าผาแล้วกวาดพัดพาเอาคนที่เล่นน้ำกันอยู่ข้างล่างจมหายไปเฉยๆ เมื่อมีคนตกลงไปจมน้ำมากมายเข้าคนก็เชื่อกันว่าวิญญาณของคนตายบางคนได้ติดอยู่บริเวณนั้นต่างเหน็บหนาวทุกข์ทรมานหิวโหยรอคอยให้มีคนเคราะห์ร้ายตกลงไปเป็นผีน้ำแทนตนวิญญาณดวงที่สิงติดอยู่เดิมจึงจะหลุดพ้นจากน้ำตกกินคนแห่งนั้นไปได้คำเล่าลือถึงอาถรรพ์ผีน้ำตกกินคนแห่งนั้นบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ หนุ่มสาวจากหมู่บ้านต่างๆในเวียงสู้และใกล้เคียงใฝ่ฝันอยากไปเที่ยวกันมากเพราะน้ำตกแห่งนั้นมีความงดงามน้ำไหลแรงตลอดทั้งปีณหมู่บ้านปางเฮิงมีเด็กสาววัย16อยู่คนหนึ่งชื่อสายแลงสายแลงอาศัยอยู่กับแม่ที่รักและห่วงใยเธอมากเวลาเธอจะไปเที่ยวที่ไหนไม่ว่าเป็นงานปอยประเพณีหรือที่อื่นๆแม่มักจะต้องติดตามไปด้วยเสมอ ซึ่งเธอก็จะยินดีที่แม่ติดตามไปด้วยรู้สึกอบอุ่นที่มีแม่ไปคอยเป็นเพื่อน แต่ต่อมาวันหนึ่งเมื่อเธอโตเป็นสาวความรู้สึกของเธอได้เปลี่ยนไปมีเพื่อนซึ่งเป็นสาววัยรุ่นวัยเดียวกันสองคนในหมู่บ้านชื่ออูจาและคัมมีมาชักชวนให้ไปเที่ยวเล่นน้ำตกโดยบอกว่าจะไปกันหลายคนล้วนเป็นหนุ่มสาวในหมู่บ้านเดียวกัน สายแรงอยากไปจึงได้ขออนุญาตแม่ แม่จ๋าหนูอยากไปเที่ยวน้ำตกกับเพื่อนๆในวันพรุ่งนี้แม่ให้หนูไปนะไปกันหลายคน พอแม่ได้ฟังว่าจะไปเที่ยวน้ำตกแม่ก็เป็นห่วงและห้ามปรามว่า สายแรงอย่าไปเลยลูกแม่เป็นห่วงน้ำตกไหลแรงมักจะเกิดอันตราย แต่สายแรงไม่เชื่อแม่รบเร้าจะไปให้ได้ส่วนแม่ก็ไม่ยอมในที่สุดก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง เอ๊ะแม่นี่หนูโตแล้วนะไม่ใช่เด็กๆแล้วอายุ16แล้วหนูดูแลตัวเองได้ขอดีๆแล้วไม่ให้ไปหนูก็จะไปหนูก็ไม่ยอมแม่เหมือนกัน หากสายแรงไม่เชื่อแม่แม่ก็จะไม่ให้เงินค่าขนมนะลูก แม่ขู่ แม่ไม่ให้หนูก็ไม่เอาเงินหนูก็มี สายแรงขึ้นเสียงกับแม่ด้วยความโกรธคืนนั้นตลอดทั้งคืนเธอไม่ยอมพูดกับแม่เลยพอรุ่งเช้าเด็กสาวแต่งตัวแม่ก็มาพูดขอร้องอีก สายแรงอย่าไปเลยลูกเชื่อแม่เถอะเชื่อแม่นะลูกนะ ไม่หนูจะไป เธอยืนยันเสียงแข็งอย่างเดิม สายแรงแม่เป็นห่วงนะ แม่พูดคำเดิมอีก เอ๊ะแม่นี่พูดอยู่นั่นแหละห่วงอะไรนักหนาไปเที่ยวกับเพื่อนนะไม่ได้ไปตายสักหน่อย สายแรงตวาดอย่างฉุนเฉียวแม่เห็นว่าไม่สามารถจะรั้งลูกไว้ได้แล้วในที่สุดแม่ก็ยอมแพ้ยื่นเงินให้แต่สายแรงไม่สนใจไม่ยอมรับ หนูไม่เอาหนูไม่อยากได้ เด็กสาวปฏิเสธอย่างไม่ใยดีแต่แม่ก็ยังเอาเงินมายัดใส่กระเป๋าเสื้อให้พลางพูดด้วยเสียงสั่นเครือน้ำตาเอ่อขึ้นว่า ลูกแม่หากเกิดอะไรขึ้นให้นึกถึงพระเจ้าพารานะลูกคุณพระเจ้าพาราจะช่วยปกป้องให้ลูกพ้นภัย บอกแล้วแม่ก็เดินตามไปส่งสายแรงจนถึงหน้าประตูสายแรงเดินออกจากบ้านด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองพอเดินไปได้หน่อยหนึ่งจู่ๆอีกาตัวหนึ่งก็ร้องทักดังมาจากต้นไม้ข้างทาง กา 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 เด็กสาวสะดุ้งหยุดชะงักหันไปมองเห็นกาตัวใหญ่กำลังขยับปีกก้มหน้าจ้องมองดูเธอด้วยท่าทางคล้ายจะข่มขู่ เธอเห็นแล้วก็นึกถึงคำพูดที่เคยได้ยินว่าหากอีการ้องทักมักจะเป็นลางบอกเหตุร้าย สายแลงหันกลับไปมองทางเบื้องหลังเห็นแม่ยังคงยืนมองตามด้วยความห่วงใยอยู่เช่นเดิมยังไม่ยอมกลับเข้าบ้าน เธอรู้สึกลังเลแต่ด้วยทิฏฐิมานะจึงก้าวเดินต่อไปจนกระทั่งถึงบ้านของเพื่อนคืออู่จาซึ่งนัดกันไว้แล้วเพื่อนๆหญิงชายหลายคนซึ่งมารอกันอยู่ก่อนแล้วก็พากันออกเดินทาง คณะท่องเที่ยวลงเรือแล่นไปตามลำน้ำปางสองฟากฝั่งเป็นพงไพรภูดอยชั่วโมงเศษต่อมาก็ขึ้นฝั่งแล้วเดินตามกันไปยังน้ำตกซึ่งกำลังไหลหลั่งดังโครมครืนแว่วมาในป่าไม้หนาทางเบื้องหน้า เดินกันไปคุยกันไปบางคนก็ร้องเพลงสนุกสนานเบิกบาน จะกล่าวฝ่ายทางบ้านในเช้าตรู่วันนั้นพอสายแลงเดินออกจากบ้านลับตาไปแล้วได้มีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งเดินอุ้มบาตรสำรวมผ่านมา แม่ของสายแลงพอเหลือบไปเห็นก็เกิดจิตศรัทธากล่าวนิมนต์ท่านว่า เจ้าบุญข้าโยมจะใส่บาตรรอเดี๋ยวนะเจ้าขา บอกท่านแล้วก็รีบกลับเข้าไปในเรือนตักข้าวและกับข้าวพร้อมด้วยข้าวต้มมัดมัดหนึ่งมาใส่บาตรถวายท่านด้วยความเคารพศรัทธาเมื่อใส่แล้วก่อนที่ท่านจะให้พรแม่ของสายแลงก็พูดขอร้องท่านว่า เจ้าบุญได้โปรดเมตตาอุทิศพรคุ้มครองลูกสาวของเฮาด้วยเถิดลูกสาวเฮาชื่อสายแลงไปเที่ยวน้ำตกกับหมู่เพื่อนเมื่อครู่นี้ห้ามอย่างไรก็ไม่ฟังเฮาเป็นห่วงลูกเหลือเกินกลัวลูกตกน้ำจมน้ำสังหรณ์ใจอย่างไรพิกลขอเจ้าบุญจงช่วยแผ่บุญให้ลูกสาวเฮาด้วยขอให้ลูกของเฮาจงปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง พระธุดงค์หนุ่มปิดฝาบาทแล้วยืนนิ่งกล่าวคำอำนวยพรตามคำขอร้องของเธอว่า สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสงฆ์คุณ ขอให้ภัยอันตรายและสิ่งอันเป็นอวมงคลทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้มีแก่ลูกสาวของท่านขอให้ลูกสาวของท่านจงประสบแต่ความสุขสวัสดีสมดังความปรารถนาของท่านด้วยเถิด สาธุ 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 ผู้เป็นแม่ของสายแรงยกมือน้อมประนมรับพรนั้นด้วยความชื่นอกชื่นใจและถามท่านอีกว่า เจ้าบุญค่าท่านพักอยู่ที่ไหนเจ้าคะ ชายป่าหลังหมู่บ้านของโยมนี้อาตมาจะพักอยู่3 วันแล้วจะเดินธุดงค์จาริกต่อไป พระธุดงค์หนุ่มตอบ พรุ่งนี้นิมนต์มาโปรดอีกนะเจ้าคะโยมจะคอยใส่บาตรให้ท่าน เจริญพร พระธุดงค์หนุ่มตอบรับคำนิมนต์แล้วก้าวเดินสำรวมจากไป จะกล่าวฝ่ายสายแรงและเพื่อนๆซึ่งเดินทางไปถึงน้ำตกอันงดงามแห่งนั้นแล้วก็พากันเดินท่องเที่ยวชื่นชมธรรมชาติครั้นพอใกล้เที่ยงแดดร้อนก็พากันลงเล่นน้ำด้วยความสนุกสนานแต่ขณะที่กำลังเพลิดเพลินกันอยู่นั้นพลันสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นสายตาของสายแรงมองไปที่พื้นลำธารซึ่งเป็นน้ำใสเธอได้เห็นภาพประหลาดเป็นร่างของคนสองคนนอนหงายลืมตาโพลงอยู่เธอชะงักใจหายวาบคิดว่ามีคนนอนตายอยู่ใต้น้ำแต่ไม่ใช่เพราะทันใดนั้นคนลึกลับสองคนนั่นก็ลุกขึ้นนั่งคนที่เป็นหญิงผมยาวสยายเอื้อมมือมาคว้าขาของเธอส่วนอีกคนที่เป็นชายก็พุ่งไปใต้น้ำอย่างรวดเร็วราวกับปลา มันตรงเข้าไปหาเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าอูจาแล้วยื่นมือจับขากระชากดึงจนอูจาจมวูบลงไป สายแรงร้องหวีดยังตื่นตระหนกสุดเสียงพยายามดิ้นรนสลัดขาให้หลุดจากมืออันเยือกเย็นของอสุรกายใต้น้ำแต่ก็ไม่หลุดเธอถูกมันดึงให้ล้มลงจมลงสู่ใต้น้ำอย่างรวดเร็ว เด็กสาวยื่นแขนและมือไขว่คว้าสำลักน้ำอยู่หนแล้วหนเล่าด้วยความกลัวตายแวบหนึ่งใจของเธอหวนคิดถึงคำสอนของแม่เมื่อตอนเช้าที่แม่พูดสั่งก่อนจะออกจากเรือนว่า ลูกแม่หากเกิดอะไรขึ้นให้นึกถึงพระเจ้าพารานะลูกคุณแห่งพระเจ้าพาราจะช่วยลูกได้ สายแรงคิดได้ดังนั้นจึงน้อมใจนึกถึงองค์พระเจ้าพาราสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้พระองค์ทรงช่วยเหลือ ช่วยลูกด้วยพระเจ้าพาราช่วยลูกด้วย ก็ช่างน่าอัศจรรย์นักเพราะบัดดลเธอรู้สึกว่าเธอกลับมีพลังขึ้นมาอย่างประหลาดเธอถีบสะบัดจนมือของอสุรกายใต้น้ำตนนั้นหลุดออกไปในฉับพลันเธอพุ่งขึ้นจากใต้น้ำได้อีกครั้งแล้วว่ายตะกายหนีสุดชีวิต ขณะนั้นหูของเธอแว่วได้ยินเสียงคนบนฝั่งตะโกนว่า คนจมน้ำ มีคนจมน้ำ อึดใจต่อมาเธอก็หมดกำลังสติสัมปชัญญะทั้งมวลดับวูบไป มารู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งก็เห็นว่าตัวเธอเองมายืนอยู่บนตลิ่งริมธารน้ำตกมองลงไปเห็นผู้ชายหลายคนกำลังลากร่างหญิงคนหนึ่งขึ้นมาจากน้ำ บางคนเป็นเพื่อนของเธอก็ตรงเข้าไปรุมล้อมตะโกนอย่างตื่นตระหนกว่า สายแรง สายแรง พวกเขาพากันเรียกหญิงที่นอนอยู่กับพื้นว่าสายแรงทั้งๆที่เธอคือสายแรงก็ยืนอยู่ไม่ห่างกันแต่ไม่มีเพื่อนคนใดสนใจมองมายังเธอเลย ไม่หายใจแล้ว เพื่อนของเธอคนหนึ่งอุทานขึ้น สายแรงตายแล้ว สายแรงตายแล้ว เพื่อนอีกคนก็ร้องไห้เสียงดัง เด็กสาวรู้สึกพิศวงสับสนเธอพยายามร้องบอกพวกเขาว่า ฉันอยู่นี่ ฉันยังไม่ตาย ฉันอยู่นี่ แต่ไม่มีใครหันมามองดูเธอเลยพากันมุงดูร่างของหญิงสาวคนที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นกันหมดทั้งสิ้นเด็กสาวจึงเดินไปก้มดูร่างของหญิงคนที่นอนนิ่งอยู่คนนั้นบ้างทันทีที่เธอได้เห็นก็ใจหายวาบ คุณพระช่วยอะไรนั่นหญิงสาวคนที่ถูกหามขึ้นมาจากน้ำและนอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ต่อหน้านั้นก็คือตัวของเธอเอง โอ้พระเจ้าพาราโอ้พระเจ้าพารามันเป็นไปได้อย่างไรกันเด็กสาวงุนงงรู้สึกอ่อนล้าคล้ายใจจะขาดจึงเดินสวนเซไปนั่งที่โคนไม้เสียงของเพื่อนหญิงและชายพากันร้องไห้ดังแว่วมาอยู่ตลอดเวลา เราตายแล้วเหรอนี่เราตายแล้วเหรอ ไม่เรายังไม่ตายเรายังนั่งอยู่นี่ ในดวงใจของเธอสับสนอลเวงทันใดนั้นก็บังเกิดเสียงลึกลับร้องเรียกดังกังวานแว่วมาว่า โยมสายแรงลุกขึ้น โยมสายแรงลุกขึ้น เสียงนั้นมีพลังกระตุ้นเตือนเมื่อเธอเงยหน้ามองได้เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งแบกกลดสะพายบาตรอยู่ต่อหน้าท่านสั่งขึ้นอีกว่า ไปกลับไปที่ร่างนั่นแม่ของโยมรอคอยอยู่ เด็กสาวเหมือนถูกสะกดเธอเดินกลับไปที่ร่างซึ่งนอนนิ่งแล้วในบัดดลเธอก็เกิดอาการวูบไปคล้ายตะเกียงดับในฉับพลันมารู้สึกอีกคนก็ได้ยินเสียงเพื่อนร้องไห้สายแรงค่อยๆลืมตาขึ้นมองเห็นเพื่อนหลายคนนั่งรุมล้อมแล้วคนหนึ่งก็ผวาอุทานว่า ฟื้นแล้วสายแรงฟื้นแล้ว จากนั้นทุกๆคนก็เขย่าตัวเธอด้วยความยินดี เธอเองค่อยๆลุกขึ้นนั่งอย่างมึนงงจากนั้นสติสัมปชัญญะของเธอก็กลับคืนมาดังเดิม เธอจมน้ำสายแรงโชคดีที่มีคนช่วยดึงเธอกลับขึ้นมาบนฝั่งได้แต่เธอก็หยุดหายใจไปพักใหญ่ทีเดียวพวกเขาตกใจเสียใจคิดว่าเธอตาย เพื่อนๆที่มาด้วยกันต่างพากันบอก อูจาล่ะแล้วอูจาล่ะ สายแรงถามหาเพื่อนอีกคนซึ่งถูกผีน้ำดึงขาจมลงไปด้วยกัน เพื่อนๆต่างพากันตื่นตระหนกอุทานว่า จริงด้วยลืมอูจาไปสนิทเลยอูจาก็จมน้ำด้วยเหรอ ความวุ่นวายโกลาหลเกิดขึ้นอีกแต่สายไปผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นต่างช่วยกันค้นหาแต่ก็หาไม่เห็นร่างของอูจาหายไปใต้น้ำเสียแล้วสายแรงและเพื่อนๆกลับถึงหมู่บ้านในตอนใกล้ค่ำเด็กสาวเดินสวนเซไปถึงหน้าเรือนแม่วิ่งออกมารับด้วยความยินดี เมื่อเห็นหน้าแม่เด็กสาวก็ผวาเข้ากอดแม่ไว้แน่นแล้วร้องไห้สะอื้นพูดบอกกับแม่ว่า แม่จ๋าหนูเกือบไม่ได้กลับมาเห็นหน้าแม่เสียแล้วหนูกับอูจาจมน้ำแต่ลูกรอดมาได้อูจาหายไปจ้ะแม่ แม่ร้องด้วยความตกใจกอดสายแรงไว้แน่นแนบอกพร่ำพูดว่า โอ้คุณพระเจ้าพาราช่วยแม่สังหรณ์ใจเป็นทุกข์ทั้งวันเป็นห่วงลูกใจจะขาด แม่ปลอบโยนแล้วพาลูกสาวกลับเข้าเรือนคืนนั้นสายแรงผู้รอดตายได้เล่าเรื่องราวลึกลับซึ่งเกิดขึ้นให้แม่ได้ฟังว่าเธอถูกผีน้ำผู้หญิงผมยาวดึงขาเธอระลึกนึกถึงคุณแห่งพระเจ้าพาราตามคำสอนของแม่จึงดิ้นหลุดจากมือผีน้ำตนนั้นแล้วโผล่กลับขึ้นมาได้แต่พอได้รับการช่วยเหลือให้ขึ้นมานอนบนฝั่งเธอก็หยุดหายใจไปพักใหญ่วิญญาณของเธอหลุดลอยออกจากร่างไปนั่งอยู่โคนไม้จนกระทั่งมีพระธุดงค์รูปหนึ่งไปร้องบอกให้เธอกลับคืนเข้าร่าง เธอทำตามจึงได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาสายแรงสำนึกได้ว่าเธอเกือบตายเพราะไม่เชื่อฟังคำเตือนอย่างห่วงใยของแม่เธอร้องไห้สะอื้นก้มกราบแม่และบอกว่า แม่จ๋าหนูขอโทษต่อจากนี้ไปหนูจะไม่ดื้อรั้นหนูจะเชื่อฟังคำตักเตือนของแม่จ้ะ แม่ก็ปลอบโยนเอามือลูบผมลูบหัวของลูกสาวพลางพูดว่า ลูกเอ๋ยที่รอดมาได้ก็เพราะคุณพระเจ้าพาราคุ้มครองนะลูกและอีกประการหนึ่งก็คงจะเป็นด้วยบุญที่แม่ใส่บาตรพระธุดงค์แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้บุญคุ้มครองลูกลูกจึงปลอดภัยได้กลับคืนมายังบ้านเรือนของเราอีก รุ่งเช้าแม่และสายแลงเตรียมอาหารไว้รอใส่บาตรพระธุดงค์ด้วยจิตใจศรัทธาและจดจ่อประมาณ7 นาฬิกาเศษท่านก็อุ้มบาตรเดินมาแต่ไกล ครั้นสายแลงได้แลเห็นก็จดจำได้เธออุทานพูดบอกแม่ว่า แม่จ๋าเจ้าบุญรูปนี้แหละที่เรียกให้หนูกลับเข้าร่างหนูจำท่านได้เป็นพระรูปเดียวกัน เด็กสาวตัวสั่นงันงกขนลุกซู่ด้วยความอัศจรรย์ใจอย่างสุดประมาณ แม่พร้อมด้วยตายายนิมนต์พระธุดงค์หนุ่มให้ขึ้นไปนั่งในเรือนถวายภัตตาหารใส่บาตรให้ท่านแล้วเล่าเรื่องซึ่งเกิดขึ้นกับสายแลงให้ท่านได้ฟัง สายแลงก้มกราบแทบเท้าท่านแล้วสะอื้นให้น้ำตาหนองหน้าพร่ำพูดว่า หินจอมข้าเจ้าบุญขอบพระคุณที่ช่วยชีวิตหนูไว้หากไม่ได้ท่านเฮาคงตายแล้วคงไม่ได้ฟื้นคืนมา เจริญพรโยมสายแลงโยมยังพอมีบุญช่วยเหลือต่อไปนี้จงหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนึกถึงพระเจ้าพาราและทำบุญกุศลรักษาศีลให้ดีอย่าได้ประมาทมัวเมาในวัยว่าเรายังหนุ่มยังสาวและอีกประการหนึ่งจงเชื่อฟังคำสอนคำเตือนของแม่เพราะไม่มีใครจะรักและห่วงใยเราเท่ากับแม่ของเราเลย แม่ของเรานั้นเป็นมิตรแท้เป็นยอดปิยมิตรเหนือกว่าใครๆทั้งปวงดังคำสอนขององค์พระเจ้าพาราที่ว่า มาตามิตตังสเกคะเร มารดาเป็นมิตรแท้ในเรือนตน พระธุดงค์หนุ่มสั่งสอนด้วยความเมตตาแล้วให้พรจากนั้นท่านก็อุ้มบาตรลุกขึ้นเดินลงจากเรือนไปฉันยังมุ้งกลดของท่านที่ชายป่าหลังหมู่บ้าน และตอนสายๆวันเดียวกันนั้นพ่อแม่ญาติพี่น้องของอู่จาพร้อมด้วยแม่และสายแลงก็ได้พากันไปหาพระธุดงค์หนุ่มอีกคนขอให้ท่านช่วยเมตตาแนะนำเรื่องการค้นหาร่างของอู่จาที่ยังจมน้ำหาย พระธุดงค์หนุ่มท่านก็เมตตายื่นธูปให้ดอกหนึ่งพลางบอกว่า โยมเอ๋ยจงกลับไปที่น้ำตกแห่งนั้นแล้วจุดธูปนี้ปักลงดินริมลำธาร ไม่นานร่างของลูกสาวโยมจะลอยขึ้นมา พ่อแม่ของอู่จาพร้อมด้วยญาติพี่น้องจึงรีบกลับไปยังน้ำตกแห่งนั้นอีกจุดธูปอธิษฐานปักลงดินไม่นานเลยเพียงครู่เดียวเท่านั้นพลันร่างของเด็กสาวผู้เคราะห์ร้ายก็ลอยขึ้นมาจากใต้น้ำอย่างน่าพิศวงพ่อแม่และเหล่าญาติจึงนำร่างอันไร้วิญญาณของอู่จากลับมาฝังในป่าช้าใกล้บ้านนิมนต์พระภิกษุหนุ่มสวดอุทิศบุญให้ตามประเพณีท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจ ของทุกๆคน แล้วอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งต่อมา พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย ก็แบกกลดสะพายบาตรเดินธุดงค์จาริกไปยังน้ำตกมหาภัยริมแม่น้ำปางแห่งนั้น ซึ่งบัดนี้มีป้ายไม้แผ่นใหญ่เขียนตักเตือนไว้ว่า น้ำตกกินคน ห้ามเล่นน้ำเด็ดขาด พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยยืนมองดูครู่หนึ่งจึงค่อยๆก้าวเดินไปยังน้ำตกแห่งนั้น พอดีมีคนหาของป่าหาฟืน 2-3 คนเดินสวนทางมา พวกเขาหยุดทักทายนมัสการถามท่านว่า ไม่สูงค่าเจ้าบุญ ท่านกำลังจะไปที่ไหนหรือ อาตมาจะไปที่น้ำตกโน้น โยมเอ๋ย ชาวบ้านพอรู้ก็พากันห้ามปรามและบอกว่า เจ้าบุญอย่าไปเลย น้ำตกนั่นเป็นน้ำตกกินคน มีคนจมน้ำตายทุกปี ปีละหลายคน โดยเฉพาะเมื่อสัปดาห์เดียวที่เพิ่งผ่านพ้นมานี่ มีคนจมน้ำตายไป3 คนแล้ว เป็นผู้หญิงคน ผู้ชาย2 คน น่ากลัวนัก พวกเฮาจึงได้เอาป้ายมาปัก ห้ามคนไปเล่นน้ำกัน ขอบใจคุณโยมเอ๋ย อาตมาไม่ได้ไปเล่นน้ำตก แต่จะไปปฏิบัติธรรมภาวนาอยู่ที่นั่น ขอบใจญาติโยมที่บอกกล่าวตักเตือน พูดขอบคุณบอกเขาแล้ว พระภิกษุหนุ่มก็แบกกลดสะพายบาตรก้าวเดินไปยังน้ำตกมรณะแห่งนั้น เมื่อไปถึงกลางกลดใต้โคนไม้ต้นหนึ่ง แล้วนั่งภาวนาอยู่ท่ามกลางความวิเวกวังเวง พอใกล้ค่ำท่านเดินไปหยุดที่ริมธาร แผ่เมตตาจิตอุทิศบุญ จากนั้นก็ก้าวลงสรงน้ำด้วยอาการอันสำรวม เสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดเย็นเดินจงกรมและนั่งสมาธิภาวนาจนดึกดื่น ครั้นพอใกล้เที่ยงคืน ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องสว่าง ได้บังเกิดมีภาพที่น่าพิศวงของดวงวิญญาณนับสิบสิบตนปรากฏขึ้นในกระแสน้ำ ดวงวิญญาณเหล่านั้นมีทั้งชายและหญิงที่เป็นเด็กๆก็มี บางตนนั่งกอดเข่าสะอื้นร้องไห้อยู่บนโขดหินตัวสั่นเทา บางตนโผล่หัวขึ้นมาจากใต้น้ำชูมือร้องขอความช่วยเหลือเสียงโหยหวนน่าสยองใจ ช่วยด้วย เจ้าบุญช่วยด้วย พวกเราหนาว พวกเราหิว ทุกข์ทรมานเหลือเกิน ช่วยด้วย พระภิกษุหนุ่มเห็นแล้วได้ยินแล้วก็บังเกิดความเวทนาต่อดวงวิญญาณของผู้คนซึ่งจมน้ำเหล่านั้น ท่านเดินไปเพ่งดูแล้วแผ่เมตตาจิตอุทิศบุญให้ว่า ดวงวิญญาณกรรมทั้งหลายเอ๋ยขอบุญศีลบุญภาวนาของอาตมาจงมีแด่ท่านขอพลังแห่งบุญอันบริสุทธิ์จงช่วยให้ทุกๆท่านจงหลุดพ้นจากน้ำตกแห่งนี้เถิด สิ้นคำอธิษฐานอันประกอบไปด้วยฌานฤทธิ์ของท่านพลันเหล่าวิญญาณของคนที่จมน้ำทั้งหลายก็ต่างได้รับรู้และพากันอนุโมทนาว่า สาธุ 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 และพากันหลุดพ้นจากธารน้ำตกอาถรรพ์แห่งนั้นไปด้วยพลังบุญจนเกือบจะหมดสิ้น ยังคงเหลืออยู่อีกไม่กี่ตนที่เป็นเหล่าอสุรกายดุร้ายมืดบอดจิตใจเต็มไปด้วยราคะโทสะและโมหะ พวกมันต่างพากันโผพุ่งขึ้นจากใต้ลำธารและบางตนก็ออกจากใต้โขดหินจ้องมองมายังท่านด้วยสายตาที่มุ่งร้ายพวกมันคูตะคอกว่า นี่เจ้าบุญท่านบังอาจมาปลดปล่อยบริวารของพวกข้าพวกข้าจะไม่ไว้ชีวิตของท่านท่านจงเตรียมตัวตายเถอะ ตวาดแล้วพวกมันก็แสดงอิทธิฤทธิ์จนกระแสน้ำปั่นป่วนหมุนวนที่บนหน้าผาก็มีมวลน้ำมากมายมหาศาลไหลท่วมท้นพุ่งตกลงมาพระภิกษุหนุ่มเห็นดังนั้นท่านก็ไม่หวั่นไหวก้มลงหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งมาอธิษฐานด้วยอภิญญาสมาบัติจากนั้นก็ขว้างลงไปพอก้อนหินก้อนนั้นตกลงสู่กระแสน้ำพวกอสุรกายผีน้ำที่ดุร้ายเหล่านั้นก็ต่างพากันหวีดร้องอุทานว่า โอ้ยร้อนทนไม่ไหวแล้วร้อนร้อนเหลือเกิน จากนั้นก็ต่างกระโจนขึ้นจากลำธารน้ำตกเตลิดหนีหายเข้าไปในป่ามืดมีเพียงเสียงร้องโอดโอยที่แว่วมาแต่ครู่เดียวก็เงียบหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงเสียงแห่งสายน้ำที่หลั่งไหลรินตามธรรมชาติและรีดริงเรไรยามดึกสงัดซึ่งดังเซ็งแซ่ระงมไพร พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยเดินกลับเข้ามุ้งกลดอีกครั้งนั่งภาวนาแผ่เมตตาจิตแล้วพักผ่อนหลับนอนครั้นพอรุ่งเช้าท่านก็แบกกลดสะพายบาตรเดินธุดงค์จาริกต่อไปตามลำพังอย่างโดดเดี่ยว และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเหตุการณ์ร้ายแรงน่าสะพรึงกลัวของน้ำตกแห่งนั้นก็สูญหายไปป้ายที่เขียนติดเตือนไว้ว่าน้ำตกกินคนห้ามเล่นน้ำเด็ดขาดก็ถูกปลดลง และการต่อมาผู้คนในเขตเมืองสู้แม่น้ำปางก็พากันเรียกชื่อน้ำตกอันงดงามแห่งนั้นว่า น้ำตกไหป๋าส่วนคำว่าน้ำตกกินคนได้สูญหายไปเหลือเพียงตำนานที่คนแก่คนเฒ่าเล่าขานสืบต่อกันมา จนกระทั่งปัจจุบัน